สบายดี สบายดีไหมพี่น้อง ตอนบ่ายๆ เนาะตอนบ่ายๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สิไปกับเมียแหละไปขุดจิรอเพื่อเอามาฝาก แม่แล้วก็กินแลง ไปพี่น้อง ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยผู้อยู่ต่างประเทศและผู้ที่อยู่แดนไกลเนาะพี่น้องเนาะไปขุดจิรอเนาะ คลิปคลิปนี้ก็สิเฮ็ดให้ไปเห็นว่า จิรอมันแซ่บส่ำใด <laughs> ไปพี่น้องไปวันนี้ขุดจิรอ จากย่างมาหนึงก็มาพอเลยที่พี่น้อง
ก็คือเราได้เลยบ่ทายแล้ว
พอคอยจิรอแล้ววันนี้ เห็นบ่
มันก็มันห่างจ้ะ
ขุดจิรอห่างโอ้ยพอขุดจิรอห่างบ่จ้าพี่น้อง
เด็กบ่ได้ห่าง
นี่พอเลยพี่น้องพอแล้วพอแล้ว ใส่ใส่เอาขึ้นมาเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเลย ใส่
อืม
ตัวใหญ่ใส่มันมีปีกเลยตัวน่ะ
อืม
ใส่ใส่เบิ่งก่อนนะ เนี่ยโอ้มีปีกเลยพี่น้อง อ่ะสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งโต อุ้ยโอ้โหคืองัวเล็มหญ้า ยามบ่ายเนาะค่ำๆตอนค่ำ โอ้เพิ่นนี่เสี้ยนจิรออีดีตัวนี้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วบ่
มีไข่เด้นี่พี่น้อง
มีไข่อันนั้นมีไข่บ่ครับเนี่ยนี่เอาคือไข่ยามนี่ก็ไข่ซะบ่
มันบ่ มันก็ตั้งไข่มันก็ตั้งมันกำลังสิไข่
โอ้กำลังสิไข่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาจะพานี่เพิ่นเบิ่งก่อนนี่นี่ยามฝนตกเนี่ยมันสิเป็นแนวนี้พี่น้องขอยจิรอนี่ เอาไป ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอยจิรอ เอาถ่ายเลย เห็นบ่
เอาไปใส่ซะ
อยู่ในหันแหละโอ้ใส่ดอก อืม น่าน่าเฮ้ยเต้นดองเลยเนาะซ้ำ เอาอีกเลยพี่น้องมานมานมานแต้มที่สามที่สี่เลย เนี่ยนี่พี่น้องจิโร่มันอยู่น้ำอุ้มแล้วนี่แหละพี่น้องนี่เป็นอุ้มแล้วนี่ เป็นอุ้มเป็นพุ่ม มันก็สิอยู่เป็นพุ่มแล้วนี่แหละพี่น้อง อยู่เป็นดอนแล้วนี่ อยู่หม่องค่อยนึงก็บ่มาธรรมดาเด้เทื่อก็ได้พ่อก็ เทื่อเป็นสิบเป็นยี่สิบโตพุ่นเลย เดี๋ยวมาหาเลาะเบิ่งกันพี่น้องนี่มันกกกกรับลืม ผู้ใดนอนบ่หลับ เอาหากจะกำมือหนึ่งไปต้มกินโอ้ยนอนหลับดีปัญญาพี่น้องเอ้ย จนว่าได้เสื้อกกรับลืม <laughs> ไปเราหาเบิ่งข่อยจิรออีกจักหน่อยพี่น้อง นี่พี่น้อง เนี่ยเริ่มละ นี่ข้างหลังก็แม่นบ่
แม่น
นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สามที่สี่ที่ห้าค่อย คนไป เราอาจจะบ่เห็นขุยมันได้พี่น้องคันบ่ตาบ่ดีแม่นบ่เห็นแท้ๆใด บางคนสิบ่ฮู้ ว่าเป็นขุยจิหล่อ เนี่ยข้างหลังเห็นบ่ มันจะคือว่าเฮากลดินกลหยังปาไว้นะ แต่มันเป็นข่อยมันตัว ไปเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องหมองมันหลายๆซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นกลเท้านี่ละ หูนี่มันสิห่างหรือบ่หูนี่เนี่ย กี่บ่ห่างพี่น้อง ถมไว้ อยู่ข้างๆกันนี่พี่น้อง เป็นข่อยจิหล่อเด้พี่น้องนี่บ่แม่นอันนั้นได้เห็นเลย เนาะ บ่เลิกพี่น้องเป็นข่อยนี่เป็นข่อยบ่เลิก เพราะว่าจิหล่อนี่เป็นแมลงชนิดหนึ่ง ที่มีขาแล้วก็มีปีก มีขาอยู่หกขา มีปีกอยู่สองอัน <laughs> นะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่มันสิอยู่ในดินอยู่ใต้ดินตัวเพิ่นนี่ เพิ่นว่าหยังก็นักห้องใต้ดินเพิ่นว่า <laughs> ละงะเข้าไปในพุ่น หลายโพด นี่มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม หมดคงเคงขึ้นหลายเถอะเนาะ ไปทางใดเฮามัน
เราพุ่ง
เท่านี้ยังมีอยู่บ่ นี่เนาะตามพ่นตามอุ้มนี่มักอยู่ในนี่ตัวพี่น้อง ที่รอย่ำนี่ พูดอุ้มหนึ่งอยู่พุ่น
ยามฝนมัน
ไม่ยังก็
ยามฝนมันเขาอยู่ป่า
ยามฝนเขาอยู่ป่าเนาะ
อืม
มันเลี้ยวลบมันหลี
มันยันน้ำท่วมอยู่ข้างใน
โอ้มันเลยเขาอยู่ป่า
อืม
แม่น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  นี่มันเป็นทงหน้าเหือพี่น้อง ที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วก็ บริเวณนี้ก็สิดูด ไอ้ยามนั้นก็สิไถไถแล้วก็ปลูกหมากแตงแต่พวกแตงกวาพวกอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย พวกพริกนี่แหละเป็น เป็นการเกษตรสินค้าการเกษตร
ได้ละลาย
เฮ็ดได้หลายๆบ่เมื่อเมื่อต้นหญ้าบ่
เสียมือให้แม่ยา
เออ
บ่ได้กินดอกมื้อแรกนี่ เสียมือไว้ให้แม่ยามื้อหน้าจังสิกิน จังสิเฮ็ดคักๆกดเอาได้ละลายเลย
เมื่อก้อยเนาะ
บ่ก้อย บ่ก้อยก็สิขั่ว
ขวดแล้วก็ก้อย
ตำหมักถั่วนำ
โอ้เมนูแซ่บแท้เด้อนะ
มื้อหน้าก่อน มื้อนี้จะไปฝากแม่ย่าเพิ่น เพิ่นอยาก
ลูกไผ่เพิ่นก็ใจดีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้มาฝากแม่ย่าซะก่อนว่าซั่น
สิรอไปฝากแม่ย่าแล้วก็สิไปโลกาต่อ
มื้อนี้ คนที่ลอยเจ้าไปลกไก่บ่นี่
ไป
เออไปซั่น คนที่รอกันน้องอืม
หาจิโร่มือฝากแม่ย่าก่อนนี่กำลังได้ได้ซ้ำนี่นี่
ใส่ใส่ โอ้เขาเดียวเลยหลายเติบเลยตัวนี้นะ
เสีย
ได้หลายเติบเลยไป เราเบิ่งเท่านี้ละ
สมุดก็
คนแถวหัวแถวสวนนี่แหละพี่น้องยังจิรอก็ได้ นี่ก็ป้ากล้วยอยู่หน้านี่แหละข้างในไปหน้าเฮาหรืออยู่หน้าเฮานี่แหละ
เอิดว่าหัวให้ปลายหน้า นี่ได้เป็น
ฮะตื่นบ่ เฮ้ยคือตื่นแท้ จิรอย่ำนี่ตื่นเด้อพี่น้องเด้ออย่าหากลเลยเด้อจิรอย่ำนี่ ตื่นตื่นเพิ่นว่า ไปพี่น้องย่างต่อ หาเบิ่งอีก แม่นบ่แล้วนี่ก็แม่นซั่นบ่
เบิ่งก่อน
เด้ฮู้ทำไมนั่นน่ะฮู้ไปทางนั้น กกหยังกกหมู
จ้ะ
ต้นหมูพี่น้อง ยามมื้อแลงอยู่ให้น้ำหน้าเอาไปบูชาตัว คนรัดแล้วเนาะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยเด้พี่น้องเห็นแล้วแล้วบัดนี้ สิไปไส นายพรานพี่น้องพรานจิรอเด้เพิ่นนี่ มันพรานแนวอื่น นี่เด้เด้เด้
ตรงนั้น
นี่ ตัวใหญ่บ่ อุ้ยเซ่นี่ทำได อุ้ยเบิ่มเลย ขวขวพี่น้องขว แม่นบ่นี่
นั่น
เนี่ย คือคือบ่เป็นข่อยจื้อคอเด้พี่น้องเอ้ยผู้ เอาไม้ก็ได้เป็นหยังก่อจะว่าหยังก่อ ดำนั่นแหละสิกลไม้บ่
นั่นน่ะเดี๋ยวก่อนสิคนไปฝากแม่ปุ่นไปเนี่ย
แม่ปุ่นแม่ปุ่นเพิ่นแสงเดือนนี่บ่
เออแม่คำปุ่นกับพ่อเส้นเดือน
แม่คำปุ่นก็แสงเดือนเนาะ
คนไปฝากคนอยู่
โอ้เดี๋ยวคนไปฝากเพิ่น
ดำน่ะเดี๋ยวก่อนบ่เกินสองสามมื้อดอก
โอ้ยบ่ได้พี่น้อง นี่ข่อยหนึงนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่น่าจะบ่แม่นข่อยพี่น้องอาจจะบ่แม่นเด้อถ้าผู้บ่เซียน ถ้าเพิ่นเซียนเพิ่นจะฮู้โลดเด้ เดี๋ยวเพิ่นสิมากลให้เบิ่ง ให้ดำหน้าแล้วก่อนว่าซั่น ขึ้นซ้อมดนตรี จังสิคนไปฝากพ่อแสงแม่ปุ่นเพิ่นว่า <laughs> ว่าหั่นก็เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดไปฝากเพิ่นสิดอกว่าหั่นก็ได้ได้กินเฮ็ดแล้วล่ะ นี่เห็นแล้วพี่น้องนี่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  พี่น้องอาจบ่ฮู้เด้ซำใดซำหนึ่งเด้ ว่าเป็นข่อยจิรอว่าซั่น นั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะ แน่แป๊บเดียว นั่นนั่นนั่นข่อยหนึ่งนั่น คือสิแม่นนี่นี่นี่
ก่อน
แม่นบ่ หาสวะไปนำหัวน้ำห้าวน้ำหมู่นี่แหละพี่น้อง มันหักเฮ็ดเองจิรอ <laughs>
ถ่ายให้เลือกเลย
ผู้บางคนก็เออคนจิรอนี่เป็นน้ำเสียมมันบ่แม่นนะพี่น้องเป็นน้ำข้นคนนะพี่น้อง เสียมก็เป็นส่วนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ คนจิรอนี่แหละเขาเดี๋ยวได้แล้ว เสียมนี่ก็สิเป็นส่วนหนึ่ง <laughs> เนี่ย โอ้ยคือห่างไปจากไหนหู้นะ
เบิ่งก่อน
ผมก่อนบ่นั่นพี่น้อง คันอยู่กับเสียมบางคนเขาว่าบ่แม่นขึ้นอยู่นำคนพี่น้อง <laughs> บางกันคนจิรอนะพี่น้องเนาะเสียม แต่เสียมบ่ดีกะคนบ่ได้ไวคันเสียมดีกะคนได้ไว ไปก็ขึ้นอยู่กับคนคือเก่าพี่น้อง ฉลาดในการกลกลลัดเอาโลดตัวบางคนเห็นหูมันไปนี่คือเพิ่นผู้นี้แซมจิรอนี่กลลัดเอาโลด จับปั๊บเอาโลดโอ้หูว่าหูมันสิไป ไปพี่น้องยังต่ออีกบัดนี้ นี่พี่น้องเอ้ยมันอู้ยอยู่ในแห่งหลายนี่นี่อยู่ในหัวเฮานี่ ในคอกเฮานี่แห่งหลายนี่ มีแต่ควายจิรอพี่น้อง นี่อยู่ใต้ต้นส้มเสียวนี่ ยามเดือนหกนี่ห้วยต้มใส่อึ่งมาแต่มันแซ่บต้นส้มเสียวมักใบส้มเสียวนี่พี่น้องเอาใบใบอ่อนมันนี่นี่ ต้มใส่อึ่ง บ่มีสมแท้ๆก็ห้วย ขามเปียกก็ยังบ่แซ่บเท่าใบส้มเสียวเด้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องย่างเลาะเบิ่งหาแท่นี้ก่อน ชีวิตบ้านๆพี่น้องเอ้ยให้กินอยู่น้ำดงน้ำปลาให้กินจิรอให้กินเห็ดกินหอนไปสละกินเห็ดกินหน่อไม้ ตามดงตามป่าให้กินไปชีวิตบ้านๆ พี่น้องเนาะเฮ็ดไร่ไถเฮ็ดไร่ใส่นา คนจิรอแต่ว่ามื้อนี้คนจิรอ ได้พาพานเพิ่นมาอันนั้นตัวพานจิรอเพิ่น <laughs> มากล เพิ่นว่าสิกลมาฝากแม่ย่าเพิ่นว่ามื้อนี้ เพิ่นว่าสิกลมาฝากแม่ย่ามื้อหน้าจังสิกลไปฝากพ่อใหญ่แสงกับแม่ใหญ่ปุ่นว่าซั่น อ่ะพี่น้องมึงแน่พุ่นเอาข้าวเดียวเลย โอ้เก่งๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้นี้คนจิรอนี่เก่ง พุ่น เด้อพี่น้องเนาะคนจิรอยามนี้มันไข่เด้ ดินมันก็อ่อนอยู่หั่นแต่ว่าก็ยามคนยามเดือนสิบสองยามมันมันไข่นะยามมันซ้อนกันนั่นน่ะ เนาะ
อืม
นั่นแหละยามมันซ้อนกันยามนี้ก็คนนั่นนี่บัดคนไปคนมาผัดเห็นเด้อพี่น้องนี่สวะไปสวะมานี่ เออพอได้อยู่เออหลายหู้ผัดแห่งได้หลายโต
คนร้ายก็ได้หลายตัว
เนี่ย คนยามเดือนสิบสองเนี่ยพี่น้องมันซ้อนกันอู้ยอยากยามเดือนสิบสองก็สิพาพี่น้องไปคนพี่น้อง ตามที่ได้คุยกับพานจิรอเพิ่นว่าเลยนี่ตัว ในเวลามันน้ำมันสิท่วมพี่น้องพี่น้องน้ำไห้น้ำหน้าตรงลงเหลียงมันก็สิขึ้นอ้นอยู่โน่นเพิ่นว่านี่มันสิไปโฮมกันอยู่หม้องเดียวว่าซั่น น้ำเงาไม้น้ำโน่นน้ำโพดมันมักอยู่นั่นน่ะนะพี่น้องนี่แบบนี้
ย่านน้ำท่วมเนาะ
ฮะ
น้ำท่วมคนมีตัง
ก็อยู่ตามน้ำท่วมเนาะอยู่บ่ได้ที่บ่ว่าแต่จิรอเด้คันน้ำท่วม บ่แต่หนูเด้คนก็อยู่บ่ได้เด้คันน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ว่าแต่จิรอว่าแต่หนูแหละ หยังสัตว์หยังคือกันแหละ หมดคนแท้ๆก็อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันก็บ่อยู่เลิกอีกนี่น้ำท่วมขึ้นมาหูแป้วมัน
โอ้นั่นน่ะเนาะ เราไปเรามาพี่น้องเอ้ยสิพาพี่น้องมาหูจักกับ ต้นอันนี้ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมีต้นกระท่อมนะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้นกระท่อมเด้อพี่น้องเด้อเด้อ อันเดียวกันพี่น้องนี่ กับกระท่อม ใบคือกันไปเลยนี่ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปเอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ขึ้นใบกระท่อมหมดซั่น <laughs> ใบทมใบกระทุ่มกระท่อม กินได้ตัวพี่น้องนี่เป็นยาว่ะจ้ะ ก็สิสิคือกันบ่กับกระท่อมนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอาลงมาแล้วนี่ใบมันหักลงมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันคือกันบ่กับใบกระท่อม นี่ นี่พี่น้อง คล้ายคลึงกันบ่ คืออยู่เด้พี่น้อง เอาไปตัวขายนี่ <laughs> ก็จะมาสิเตะเอาเลยเนาะ โอ้ระวังเด้อระวังของปลอมเด้อนี่เด้อ พี่น้องเนาะรอไปรอมาว่ามาเห็นต้นมา ว่าเป็นกระท่อม กับเป็นเติบแล้วล่ะอยู่หัวไห้ไปหน้าพี่น้องพี่น้องเนาะซาวออก ไว้ปลูกหมึกแตง ปลูกไอ้การเกษตร เนี่ย อื้อหือ สะไปสะมาเอาอีกแล้วอันหูเก่านะ โอ้ได้หลายเติบหรือบ่จัก โอ้ได้หลายเด้พี่น้องมัน ได้ละสี่ห้าสิบเลยประมาณนี้เนาะ
แม่น
สี่ห้าสิบหรือร้อยพุ่นล่ะพี่น้อง ก็เดียวได้คน โอ้ต้นผักกระโดนเด้พี่น้องนี่เด้อแก่หมดแล้ว ว่าสิหาปลามาก้อยอยู่ <laughs> ก้อยกุ้งก้อยปลากะอาศัยต้นนี่แหละพี่น้องผักกระโดนอยู่ใกล้ นี่แหละก็คอย ขยับไป หาไปตับอุ้มตามดอนนี่ล่ะน้อยๆเอาเจาะไอ้แจ๊ะนี่ที่รอย่ำนี่ ท่านไปหาบ่เป็นกะบ่มีเด้พี่น้องบ่ต้องเว้าเด้ที่รอนี่ บ่ได้เห็นเด้ นี่อุ้มเป็นดอนนั่นนี่ มักอยู่ตัวพี่น้อง
โอ้มันมาเองมัน
คันมีภูมิเนาะมันสิเห็นหูคนไปไม่เห็นหูแล้วเนาะ
มีภูมิ
เห็นว่าหูที่รอนี่มันก็มีหลายหูเด้พี่น้องเราไปพ้อหูหยังก็ หูไอ้แมงเงาน่ะเนาะหูแปรๆบ่หูหูหูแมงเงา
อืม
หูนี่ก็มีหลายหูเช่นตัวอย่างว่าหูนี่ก็หูจิงปิง จ้องปองจึงปึงจือหวือพุ่นน่ะ <laughs> คันหูใหญ่ๆจือหวืออยากแม่นแหละ คันหูจิงปิงนี่น้อยๆนะนี่ๆๆๆแม่นแหละหูจิรอพี่น้องนั่นน่ะเห็นบ่ หูจ้องปองบัดแนวนึงอีกเด้ ระวังงูได้อยู่หั่นน่ะนะคันหูสิแปรๆนั่นสิเป็นหู แมงเงา อยู่น้ำโพนครับคนข้างโพนนั่นน่ะนั่นมีต่ออีกพี่น้องโอ้ มันอยู่หม่องเดียวอีหลีตัวนี้มันโฮมกันมันโฮมกัน เนี่ยเอาอีกแล้วเออ อ่ะไปพี่น้องย่างต่อเฮาบัดนี้ งามนี่พี่น้องขอให้มันเป็นโนน มีโลดจิรอดนี่เพิ่นคนมาก่อนแล้วนี่ จะโดนเลย นี่ก็แม่นนี่จิรอดนี่พี่น้องนี่ มันสิขึ้นมาอยู่โพ้นตัวมันสิขึ้นมาอยู่สูงตัวนี้นี่แม่นบัดนี่ นี่นี่นี่ที่คนจิรอดเด้พี่น้องนี่นี่แม่นบัดนี่ โอ้มันหนีน้ำขึ้นมาแต่พุ่นเนาะแต่ลุ่มพุ่นเนาะ
น้ำน้ำมันท่วมหูมั้ย
เนี่ยน้ำท่วมหูมัน น้ำหนีขึ้นมาอยู่น้ำโพ้นนั่นนี่ ตามสันดอนนั่นนี่ อ่ะโอเค อ่ะพี่น้องถ่ายไปเรื่อยๆเฮ้าบัดนี้ <laughs> ให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นว่าเออจีรอว่าซั่น เขาอยากมากลก็มาสวดรถเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปกลดอก นะผู้เดียวสองตัวสามตัวเลย มันก็ค่ายค่ำเลยล่ะพี่น้องนี่ล่ะ ค่ายค่ำลงแรงเลยเนาะพี่น้องเนาะมืดฝนก็สิตกนี่ล่ะพี่น้องคอยจีรอ เนี่ยเต้นขึ้นมาแล้วนี่บ่ นี่ อยู่เอาหอยเอาสันนี่มันเป็นสิบเป็นเศร้าพุ่นนี่นี่สันเดียวนี่ นั่นนั่นแม่นบ่นั่น
งั้น ง่ายมอง
หมดหลาย ปลาโทเขามาอุ้มนี่ มาว่าเห็นคนจีรอดบ่แม่นเด้พี่น้องมาพ้อมะเขือคืนสุก <laughs> เฮ้ยมะเขือคืน เอามาคั่นส้มเนาะพี่น้องเนาะมาดองตะแซ่บอยู่บ่จักนี่ โอ้จิรอก็หลายเด้อนี่พี่ เมื่อเห็นมะเขือคืนบัดนี้ พุ่นละ ผ่านมันกำลังเลาะมา เฮาเลาะมาก่อน มาหาข่อยก่อน มื้อนี้มาพ้ออีกนะพี่น้องเนาะโอ้ยกลางเดือนเลยตัวนี้ลำกระพุกตัวนี้นะแม่นบ่ เอาไปใส่แกงหน่อไม้หัวมันก็เฮาเอาไปเฮ็ดต้มกินแก้ ไข้มาลาเรียตัวพี่น้องใครเป็นมาลาเรียนั่นไปต้มกินได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาหัวมันผ่านต้มกินกินจนคันคอพุ่นละ จะหยุดกิน รักษาไข้มาลาเรียเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเนี่ยต้นเนี่ยแบบนี้
กับเขาเนาะ
เคยมันเคยกินแล้วลูกสาวเฮา
มักบ่จักมันจังไดแหละ
มักอยู่
มักกับมื้อหน้าจังต้นเพราะว่าสิเอาไว้ให้แม่ย่า
โอ้ยเหลือหลายแล้วเมื่อหลายแล้วทำนี่กินบ่หมดดอก เนี่ย
เอาจากเมื่อฝากหลายๆ
โอ้มักหลายนะพี่น้องเนาะอุ้ยเป็นร้อยสองร้อยเลยเด้พี่น้องนี่กี่ร้อยเนาะ
เมื่อฝากให้เพิ่นหลายๆให้แม่ย่าเฮือนไก่มากินนำกัน
เออ เออแม่ย่าอยู่ผู้เดียว เอ้า พี่น้องจะน้อยจะเมื่อสรุปกันพุ่นละอยู่เถียงพุ่นละบัดนี้ มันคำเขาคำเขาพ้นก็สิตกแล้วบัดนี้ พี่น้องเนาะมาสรุปกันอยู่เถียงเนาะว่าจิรอเฮาก็ได้หลายเติบละร้อยสองร้อยนี่ละประมาณนี้ ร้อยไปสองร้อยพุ่นละ พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องบัดนี้เลาะเมื่อบัดนี้ อ่ะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ หลังจากว่ามาแต่คนจีรอแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละเบื้อนเช้าจะเอามาฝากแม่ <laughs> ลูกไปมันไปคน ก็จะเอามาฝากแม่นะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอขอบอกขอบใจผู้ที่ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตชีวิตบ้านๆ ติด ขอฝาก ช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากนำพี่น้องฝั่งลาวและพี่น้องฝั่งไทยหรือผู้อยู่ต่างประเทศ และผู้ที่ไปกำลังไปทำงานในกรุงเทพ อ่ะขอกล่าวคำว่าสำบายดี